ฮนาดูเซตสวัสดีครับเป้คร
สวัสดีครับ วามคัรับ
บ
อืม
อ่ะ อันเนี้ยจริงๆมันสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่เราอยากย้อนทำเออ
อืม
มันเป็นพรีวิว
อืม
ของเล่น
อืม
ของสะสม ยี่ห้อ Hot Toys แต่ว่าแบรนด์เนี่ยเป็นลายของ COSBABY
อื ม
และสองเรื่องเนี้ยเราชอบเลย
ครับ
เพราะมันเป็นคอนเทนต์หลัก
อ่า
ในการ spoil ของช่องเราเลย ก็เลยต้องแบบว่า เฮ้ย เอาของเอามาแนะนำ
อืม
ช่องเราหน่อยดีกว่า เออเออให้มันเป็นเป็นเป็นคลิปเป็นคอนเทนต์อยู่ในช่องเราหน่อยดีกว่า อ่านี่มาเลยลูกโอ้โห
อืม
น่ารักมาก <laughs> บอกว่า น่ารักสุดขีด เออ อธิบายก่อน คืออันเนี้ยมันเป็นลายเดียวกับที่เราเอามาเล่นกิจกรรม ศูนย์สี่
ครับ
ล่าสุดเลย
อืม
ศูนย์หนึ่ง ก็ใช่
อืม อืม อืม
กิจกรรม ศูนย์หนึ่ง กิจกรรม ศูนย์สี่ เนี่ย เป็น คอสเบบี้
อืม
อันนี้เลยที่เราแจกจากช่องเราเหมือนแบบนี้เลย
ครับ
ลายนี้เลย เพราะว่าผมว่ามันน่ารักดี
อืม
ส่วนตัวผมชอบแบบไอหัวดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเนี่ย ผมชอบลายนี้ที่สุด ผมว่ามันทำน่ารักที่สุดละ เออ อันนี้ยังไม่ออกนะ อันนี้เพิ่งประกาศ อ่ะ ขอเครื่อง spoil ก่อน
อ่ะ
นี่นะ อาจจะมี spoil นะครับ มีแน่ๆแหละไม่ใช่อาจจะ
ครับ
มี spoil เนื้อหา
อืม
ของซีรีส์ WandaVision นะ
ครับ
ใครยังไม่ได้ดู เราจะพยายาม spoil ให้น้อยที่สุดใช้คำนี้
อืม อืม
เราจะพยายาม spoil ให้น้อยที่สุด เพราะว่าของเล่นเนี่ยมันชอบ spoil
ครับ
เนื้อหาอยู่แล้วเออเออเอออันนี้ขออนุญาตพูดไว้ก่อนเลย
อืม
โอเค อันเนี้ยเพิ่ง launch โปรโมทมาเนี่ยประมาณต้นเดือนมีนาคม
อืม อืม
ก็ไม่นานเท่าไหร่
ครับ
คือหลังซีรีส์จบสักพักหนึ่ง อันเนี้ยดวงตาเนี่ยคล้ายๆกับที่คุณบัมทักตอนเราทำพรีวิว Hot Toys เลยเออ
อืมอืมอืม
Luminous Reflective Effect
อื ม
เหมือนแบบสะท้อนแสงได้
ครับ
สะท้อนแสงให้สีตาสีเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยมันเปลี่ยน
อืม
ได้ด้วยคือแบบเขาทำมาเก๋ไก๋เลย และตัวนี้ฐานสวย
ครับ
ตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่น บางตัวเนี่ยไม่มีฐาน
อืม
ก็ยืนแบบน่ารักน่ารักไปแต่ว่า
อืม
Scarlet Witch เนี่ยของเราเนี่ยมีฐานเลยตัวนี้
อืม
น่ารักมากคือแบบว่าผมเห็นแล้วแบบโอ้อยากได้อยากโดน นี่ The Vision
ครับ
เพราะอย่างที่เราบอกไปที่ต้องใช้คำว่า The เนี่ย
อืม
เพราะว่าตัว Original
อืม
ดั้งเดิมเนี่ยเขาเป็นแบบมีคนเดียว ก็ต้องเรียกเขาว่าเป็น
ใช่
The The Vision และชื่อเขาในไอ้โฉนดที่ดิน
อืม
เขาก็เขียนอยู่แล้วว่า The
อืม
Vision คือตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยความทรงจำอ่ะณตอนนั้นอ่ะไม่มี เพราะมันเป็นของฝั่งผู้ร้าย
อืม ครับ
ไทเลอร์เฮเวิร์ดเนี่ยสร้างขึ้นมา เราเลยเรียกกันว่า White Vision
อืม ฟ้าสีขาว
สีขาวหมดเลยแล้วก็ไม่มีเม็ด
อืม
Mind Stone
อืม
ที่หัวไม่มี เออ คือทำแบบเออน่ารักว่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็น่ารัก ตัวนี้ก็น่าเก็บ เออตัวนี้ไม่มีฐานมั้งเออเออไม่เห็นฐาน แล้วก็โอ้โหพระเอกของเราวิชั่น
อืม ครับ
ที่ไม่มี The
อืม
เพราะตัวเนี้ย เออนี่นี่เราพูด spoil หมดเลยว่ะ ใคร
อ๋อเผื่อคนไม่ได้ดูสิ
ลืมไปอ่ะเดี๋ยวผมย้อนย้อนให้แล้วกันอ่ะตัดกลับมาของเราเมื่อกี้ไปแปะแต่ต่อไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ไป edit ไว้แล้วเรียบร้อยตรงหัวคลิปแล้วว่าเอออาจจะมี spoil
ครับ
ที่ไม่มี The เนี่ยเพราะวิชั่นเวอร์ชันเนี้ยวันด้าสร้าง
อืม
ขึ้นมา
ครับ
ไม่ใช่แบบตัวจริงเออและตรงเท้ามันเหมือนใสๆนะคุณบัมนะเออมันแปลกๆนะตรงตรงเท้าอะตรงใต้ฐานอะทำไมถึงทำเป็นเท้าใสวะนี่ผมไม่เคลียร์นะ
อืม อืม อืม
อันนี้เพิ่งมาเห็นรูปโปรโมทเนี่ยก็งงๆเหมือนกันว่าเออทำไมวะมันเป็นตอนจะหายไปหรือตอนอะไรวะเราก็เราก็ไม่ชัวร์เออแต่ว่าวิชั่นเวอร์ชันเนี้ยมีฐานแถมด้วย
อืม ครับ
น่ารักสุดขีดเขาบอกว่าโหแม่งน่าเก็บทั้งคอลเลกชันเลย
อืม
อ่ะสำหรับวันวางจำหน่ายอะไรยังไงเนี่ยใกล้มากแล้ว
อืม
เพราะผมมาเคยเห็นผ่านผ่านตามาในกลุ่มของ COSBABY กลุ่มกลุ่มซื้อขายใน Facebook ว่ามันเริ่มมีของหิ้วอ่ะฮ่องกงฮ่องกงเนี่ยเริ่มเห็นละ
อ๋อ ครับ
เออเพราะฉะนั้น pre-order เนี่ยก็ลองไปหาร้านที่เขาถนัดแนวนี้
อืม
ถนัดแบบหรือจริงๆอ่ะร้านตัวแทนก็มีเหมือนกัน
ครับ
ที่เราเคยพูดไปแล้วด้วย
อืม
ในคลิป Preview Hot Toy อ่ะร้าน K จุด D จุด C อ่ะเราพูดเป็นตัวย่อนะอย่าไป
อืม
search เค ดี ซี นะหาไม่เจอเออเออเราพูดเป็นตัวย่อไว้ให้ร้านนั้นก็มีเขาก็ขาย
เออ ครับ
COSBABY เหมือนกัน
อืม
แต่ว่า COSBABY เนี่ยหาซื้อง่าย
ครับ
กว่า Hot Toy ปกติเพราะมันราคาไม่แพงมากแล้วก็ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยคือรับ
อืมอืม
pre เนี่ยหลายร้านเลยไปหาได้เลยลอง
อืม
search หาได้เลยเยอะแยะเลย
ครับ
ซึ่งเซต Scarlet Witch เนี่ยใกล้ออกแล้วมีสามตัว Scarlet Witch The Vision คือสีขาวและก็ Vision เออโอเคอ่ะแล้วมาอีกเซตหนึ่ง
อืม อ่า
โหเซตนี้ก็ชอบชอบส่วนตัวเลยกำลังมันเลยตอนนี้เรา spoil ไปสี่ตอนละเออเอออันนี้ประกาศ
ครับ
launch ออกมาเนี่ยประมาณยี่สิบสามมีนาคม
อืม
ก่อนปลายเดือนมีนาคมก็ไม่นานนี้เองมาแล้วจ้ะ The เยียว Falcon
ครับผม
น่ารักสุดขีดต้องบอกว่าโอ๊ยมันจะน่ารักไปไหน
อืม
<laughs> น่าน่ารักมากเออแล้วมีฐานเหมือนกัน
อืม
เซตหลังนี่เออแถมฐานเว้ยเป็นแบบให้เห็นเลยว่าบินได้เว้ย
บินกันได้หมดไง
เออเออเพราะว่า
อืม
Scarlet Witch ก็บิน
อืม
Falcon นี่ก็บิน
ไม่เดี๋ยวเป็นบัคกี้ก็คงไม่คงไม่บินอ่ะ
วิชั่นก็บิน
ใช่ใช่
สามตัวเนี้ยที่คุณบัมทักมาคือมันบินได้ก็เลยมีฐานเนี่ยมาให้เออใช่ใช่ใช่น่ารักนะ
อืม ครับ
คือแบบว่าเฮ้ยน่าน่าเก็บมากคือ
น่าเก็บสะสมมาก
น่าเก็บมากแล้วก็อ่ะขอดูไอ้นี่หน่อย <laughs> อ๋อขี่มอไซค์เฮ้ย
นี่ไงอ๋อ
spoil เรา
<laughs> อีกแล้ว
แม่ง
มาอีกแล้ว
แม่งชอบ spoil
<laughs>
อ่ะคุณคุณที่ดูอยู่ที่บ้านเนี่ยโดน spoil ไปพร้อมเราเลย
เออ
เราก็เพิ่งเห็นรูปเหมือนกัน
แต่เราปาไปแล้ว
เออ
เรา spoil พร้อมกันไปเลย
โดน spoil พร้อมเราเนี่ยแหละมันขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
ซึ่งในซีรีส์อ่ะยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นซีนนี้
เดี๋ยวก็ต้องมี
เหมือนตอนที่เขา launch Hot Toys ออกมา
เนี่ยชุดเนี้ย
ชุดเนี้ย
อืม
เรายังไม่ได้ดู
ครับ
ตอนนั้นอะเพิ่ง episode หนึ่งจบ
อืม
แล้วก็ปล่อยชุดเนี้ยโปรโมทออกมาก่อน แล้วเรามาเห็นชุดเนี้ย episode สอง
อืม
ตอนสอง
โดน spoil ไป
แล้วก็มีดไอ้ dagger เพิ่งตอนสี่เองมั้ง
ครับ
แล้วเหมือนไม่ใช่มีดบักกี้เลยที่มันเคลี้ยงกันมาจากไอ้ super soldier อะแล้วมันมาหลุดมากระเด็นอยู่ในมือบักกี้
อืม อืมอืมอืม ครับ
ที่เราถามว่าไอ้ dagger อะคืออะไรวะ
อืม
สรุปมันคืออาวุธของฝั่งผู้ร้ายเออ แล้วบักกี้มันมาถือแป๊บเดียว
อืม
และเนี่ยเห็นอีกแล้ว
อืม
มอเตอร์ไซค์ โอ้โห ชัดเลยรูปนี้ยิ่งชัด
<laughs>
ชัดหนัก งั้นไม่ตอนห้า
เหลือแค่สองตอนแล้วล่ะ
ก็ตอน หก
ต้องออกละ
เดี๋ยวได้เห็น เอ่อ เจมส์ บักกี้บาร์เนี่ย
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
เออเอออาจจะเท่ก็ได้นะ มันอาจจะเป็นแบบซีนเด่นก็ได้
อืม
ไม่งั้นของเล่นน่ะมันไม่
ถึงเอามาโพสต์นี้อืม
มันไม่ทำมาขายหรอก เออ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 อ่ะโดน spoil ไปพร้อมเรา <laughs> อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมว่าหน้าแซมน่ารักกว่าว่ะ
อืม
บักกี้ไม่ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่สำหรับคอสเบบี้ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แซม แซมแซมแม่งน่ารักกว่า แซมแม่งหล่อกว่า และสีเสือชุดอะไรแซมเออแม่งดูดีกว่า เออ เซตนี้ผมว่าก็น่าจะใกล้ออกละ
ครับ
น่าจะใกล้ออกละ คือของหิ้วอะมาก่อนแน่นอนฝั่งฮ่องกงเขาออกก่อน
อืม
เพราะว่า
อืม
Hot Toys เนี่ยมันเป็นบริษัทฮ่องกง
ครับ
เจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนฮ่องกง เพราะฉะนั้นบ้านเขาเนี่ยออกก่อน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
อืม
ของเราก็ไม่นาน หรือร้านตัวแทนเนี่ยผมว่ามีน่าจะนำเข้า COSBABY อย่างที่บอกนะครับ หาซื้อค่อนข้างง่าย
ครับ
ไม่ยากเท่า Hot Toys ตัวใหญ่หนึ่งต่อหก อันนี้มันเป็นตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก แต่ราคาตัวที่ออกใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
อืม
บอกเลยว่าไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
แรงหน่อย
บางตัวเคนะเออ ถึงนะ
อืม
อืม ซึ่งจริงๆมันไม่ควรถึงนะ
ครับ
จริงๆมันไม่ควรถึงหลักเค แต่ว่าพวกของออกใหม่เนี่ยถึง
อืม
เราก็อาจจะต้องรอแบบใจเย็นนิดนึง
ครับ
ถ้าใครอยากได้ของที่ราคามันแบบประหยัดลงมา
อืม
drop ลงมาก็ไม่ต้องรีบใช้คำนี้
ครับ
เออ ก็รอนิดนึงก่อนก็ได้ ของผมว่ามันไม่ไม่น่าขาดตลาด น่าจะพอมี เออ แต่ว่าพูดยากเว้ย บางตัว อย่างที่ผมให้คุณบัมไป วันด้า
ครับ
ตัวนั้นอะหายากแล้วนะ
อื
นั่นราคาดีดมาหลักเคแล้วนะ
ม
เออ เดี๋ยวผมหากล่องให้คุณบัมก่อน
อืม
<laughs> ผมให้ผมให้คุณบัมไปตัวนึงเพราะว่าเราฉลองไอ้นี่ครบห้าร้อย
ครับ
sub ตอนนั้น
อืม
เออเออเออ มันมีบางตัวที่แบบหายาก ราคามันก็จะขึ้น เหมือนกันมีเหมือนกัน
อืม
แต่บางตัวที่ราคาหล่นลงมา ราคา drop ลงมาก็มี มีเหมือนกัน เออ ตรงนี้แล้วแต่ละกันใครที่อยากเล่นก่อน อยากเล่นชัวร์ๆอยากคอลเลกชันให้มันครบเร็วๆ ชัวร์ๆมีแบบสบายใจใช้คำนี้ ก็อาจจะต้องควักแพงนิดนึง
อืม
ยอมจ่ายให้เขาไปเออเออเออซึ่งใกล้ออกแล้วทั้งสองเซตเลยที่เราบอกไป Falcon นี่หลังหลังวันด้าเพราะวันด้าเข้ามาก่อนเออคลิปนี้ก็ประมาณนี้ น่ารักดี
ครับ
แล้วมันตรงกับคอนเทนต์หลักของช่อง
อืม
เรา spoil WandaVision แล้วก็ spoil Falcon Winter Soldier
อืม
แล้วมันเหมือนเป็นคอนเทนต์หลักเพราะวิวเราดี เราคลิปแบบโอ้โหยาวเหยียดตั้งใจทำจริงๆตั้งใจทุกคลิปนะ ตั้งใจทำทุกคลิป คลิปสั้นคลิปยาว ตั้งใจมีสคริปต์เตรียมตัวพร้อมทุกคลิป เออ คลิปนี้ก็เลือกแล้วว่า เออทำดีกว่า
ครับ
อย่างน้อยสำหรับคนที่ไม่เคยเก็บ
อืม
คอสเบบี้ เลยอาจจะมาสนใจจากช่องเราก็ได้ ก็ลองลอง search Google เลย หรือลอง search Facebook ดูก็ได้ COSBABY
อืม
ของยี่ห้อ Hot Toys
ครับ
หาซื้อได้เลย หรือช่องเราเนี่ยแจกไปแล้วสองกล่อง
อืม
กิจกรรม ศูนย์หนึ่ง กิจกรรม ศูนย์สี่ ลายนี้แหละ
อืม
ตัวนี้แหละ ผมชอบมาก ผมชอบส่วนตัว ผมว่ามันน่ารักดี และราคาเนี่ยมันไม่ได้แบบแพงเวอร์ มันกำลังแบบเออกำลังรับได้ก็เออโอเคใช้ได้อ่ะ ก่อนจากไปขอบคุณทุกๆ Subscriber นะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามให้ช่องเรา ใครที่เซตชื่อเป็น Public เนี่ยขึ้นชื่อโชว์ตลอดอยู่แล้ว ใครที่เซตเป็น Private ไว้ไม่มีปัญหา ไม่เห็นชื่อก็จริง แต่เรารู้ว่าช่วยเหลือช่องเราอยู่ เพราะว่าเลขเนี่ยมันดำเนินเพิ่มเติมขึ้นอยู่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คุยกับเรา อย่างคลิปนี้เมาส์ได้เลย พี่ผมเก็บอยู่
ครับ
หนูเก็บอยู่
อืม
สะสมอยู่เลยคอสเบบี้เนี่ยแบบชอบเลย หรือบางคนอาจจะมาแบบว่า โอ้พี่คะ พี่ครับ ผมรู้จักคอสเบบี้เนี่ยจากช่องพี่นี่แหละ
อืม
เห็นพี่แจกกิจกรรมไง
อืม
ผมไป search หาเลยให้ตัวอะไรวะเอ้ยน่ารักนี่เว้ย
ครับ
เออ เมาส์มาคุยกันได้เต็มที่ หรือใครที่ชอบช่องเราและกดติดตามช่วยเหลือช่องเราไว้แล้วเนี่ย มีอีกสองวิธี วิธีแรกเนี่ยก็คือแชร์
ครับ
ส่งต่อให้เพื่อนเฮ้ยนายเฮ้ยเธอลองมาดูช่องนี้
อืม
โหพี่ๆเขามีหลากหลายคอนเทนต์เลย เออช่องเรานะ ลองกดไปที่แท็บวิดีโอ
อืม
กดไปที่ปุ่มที่เขียนว่าวิดีโอ
อืม
ที่ไม่ใช่ home อ่ะ แล้วลองรูดดูทั้งมือถือทั้งในคอมพิวเตอร์บ้านเลย โอ้โห คลิปเรานะครับ หกสิบกว่าคลิปแล้วนะครับ
อืม
จะเจ็ดสิบคลิปแล้ว เยอะแยะมากมาย เต็มไปหมดเลย แนะนำไปให้เพื่อนดูว่าเฮ้ย เพื่อนๆมาดูช่องนี้ ไม่ธรรมดา นี่เขาเพิ่งครบรอบสามเดือน
อืม
คลิปจะไปเจ็ดสิบคลิปแล้ว มีทุกรูปแบบของเล่นของสะสม รีวิวหนัง พรีวิวหนัง spoil ซีรีส์โอ้โห
อืม
ครบถ้วนกระบวนความ หรือมีวิธีอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเหลือช่องเราได้ กดไลค์แฟนเพจ
ครับ
Facebook
อืม
ให้ช่องเรา ใครที่เล่น Facebook อยู่แล้วเนี่ย แวะไปกดง่ายมากกดไลค์หนึ่งทีท้วนเสร็จเลย ตึ๊ก
ครับ
จบเลยง่ายดายเผื่อมีข่าวสารคอนเทนต์อะไรที่เราเนี่ยไม่ได้อัพไว้ใน YouTube เนี่ย จะได้เห็น
อืม
บางทีเรามี Exclusive Facebook
อืม
เหมือนกัน
ครับ
บางทีแบบอัพใน Facebook อย่างเดียว เออก็มี ไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ไว้จะได้ไม่พลาด ลิงก์เนี่ยอยู่ใน description ทุกคลิปเลย มีทุกคลิป แล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุด เออ ลูดหาได้เลยง่ายดายมาก หรือใครอาจจะมาจ้าเอเราคลิปนี้คลิปแรก ถูกใจกันเลยโอ้ยพี่น่ารักว่ะเฮ้ยแม่งเออของ Hot Toys นี่แบบว่าเขาทำของเล่นเหมือนร้อนเงินนะ <laughs> คือแบบว่าอะไรใหม่ๆมาเขาขายหมดเลยว่ะ
อืม
Scarlet Witch White Vision Vision Falcon Winter Soldier คือแบบโอ้โหแม่งตามซีรีส์มาแบบว่าติดๆเลย
อืม
ออกหนังออกฉายปุ๊บ ซีรีส์ออกฉายปุ๊บของเล่นแม่งตามมาปั๊บเลย
ตามมาเลย
และถูกใจช่องเราที่เราเอามาแนะนำ บอกต่อ พรีวิวให้เพื่อนๆเนี่ย ถูกใจโหช่องนี้เจ๋งว่ะ แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามให้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลแล้วครับ ทุกคนอย่าลืม subscribe
Subscribe
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ
ไม่บูลลี่ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ รอหาซื้อกันในไทย เดี๋ยวก็มา ใจเย็นๆ